สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลจ้า พี่น้องจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาดูของวันที่ ยี่สิบ นะนะคะ ว่าผลเป็นยังไงนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็สูตรวัดใจนะคะ เจาะไม่แตกนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะไม่แตกนะคะ มาพิเศษก็ไม่แตกนะคะ ปกติก็ไม่แตกนะคะ วี ไอ พี ก็ไม่แตกนะคะ ไปแตกสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มาแต่เลขวิ่งนะคะ มาแต่วิ่งอย่างเดียว เก้าสี่ นะคะ มาวิ่งตัวเดียวจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไม่เป็นไรนะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้อง วันพระไม่มีหนเดียวนะคะ ก็สำหรับสูตรเม็ดเดียวก็โอเคอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าพี่น้องต้องชมทั้งสองสูตรนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็เอามาสรุปนะคะว่าชอบตัวไหนนะคะ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ชมเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะสำหรับสูตรวัดใจวันนี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดนะคะ ต้องต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็ไปรับชมต่อของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด เดือนสามนะคะ ปี หกสี่ นะคะ แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ ฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เจาะให้บนล่างนะคะ บนล่างสองตัวบนล่างนะคะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะ เพียรก็จะเจาะให้สองตัวนะคะ เลขเด่นก็จะมีสองตัว เลขวิ่งก็จะมีสองตัวนะคะ พี่น้องจ๋าก็สำหรับพี่น้องท่านใหม่ที่เข้ามายังไม่ได้ติดตามก็ติดตามไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆนะคะ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชอบนะคะ ก็กดผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ เด่นหกกับ ศูนย์นะคะ วิ่งห้ากับ เก้าเนาะเก้าจะมาอีกไหม มาวัดใจดูเนาะสำหรับให้วิ่งนะคะแต่ตัวเด่นให้หกกับศูนย์นะคะ ขออนุญาตเจาะเลยนะคะ หกหนึ่งนะคะชอบนะคะ หกสองนะคะชอบ หกสาม หกห้าแอดก็จะเจาะไม่หมดนะคะสำหรับเด่นหกนะคะเจาะไม่หมดนะคะ พี่น้องก็สามารถวิ่งรูดได้นะคะ ชอบนะคะ หกหกนะคะ หกแปดและหกเก้านะคะ ส่วนศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์ไม่มานานแล้วนะคะพี่น้องจ๋าไม่มานานแล้วเนาะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ก็อย่าลืมตัวกลับนะคะ โฟกัสที่ ตัวตัวเลขนะคะพี่น้องจ๋า โฟกัสที่ตัวเลขนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะแล้วไปขยายเอานะคะถ้ามองไม่ชัดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านนะคะโชคดีทุกๆวันนะคะโชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แอดก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะคะ